หน้าร้อนแบบนี้นะครับเกมเมอร์ไม่ค่อยปลื้มเลย นอกจากจะทำให้หัวร้อนแล้วเนี่ยคอมก็ยังร้อนอีกด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีโซลูชันในการระบายความร้อนให้กับคอมนะครับ วันนี้ผมมีวิธีดีๆมาฝาก รวมไปถึงนะครับ อุปกรณ์ระบายความร้อนจากทาง DeepCool นะครับ ชุดใหญ่ที่เพิ่งลง CES 2024 ที่ผ่านมานะครับ ไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีรุ่นใดน่าสนใจกันบ้างครับ มาที่เรื่องแรกนะครับ ผมว่าใครก็ให้ความสำคัญนั่นคือเรื่องของพัดลมนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมเคสหรือว่าพัดลม CPU นะครับ ซึ่งทาง DeepCool เองนะครับเขาก็มีตัวที่เรียกว่า FT Fan นะครับ เอามาโชว์ในงานนี้ด้วย ซึ่งผมถือว่าเป็นพัดลมที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะฮะ โดยที่พัดลม FT Fan Series นะครับเขาจะมีด้วยกัน 2 รุ่นก็คือ FT12 แล้วก็ FT14 นะครับ ความพิเศษของพัดลมใน FT Series นี้ก็อยู่ที่เรื่องของการให้อัตราลมที่ดีครับ มีเสียงรบกวนน้อย เพราะว่าเขาใช้มอเตอร์ที่เรียกว่า MQ Magnet แล้วก็เป็น Fluid Dynamic Bearing นั่นเองนะครับ ซึ่งมีคุณภาพสูงนะ และเสียงรบกวนเนี่ยน้อยมากครับ แค่ 29.9 เดซิเบลเท่านั้นเอง การเชื่อมต่อเนี่ยง่ายครับ ต่อกับ 3 pin connector บนเมนบอร์ดได้เลย โดยใบพัดลมเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ สามารถดันปริมาณลมเนี่ยได้ถึง 48 มิลลิเมตร H2O นะครับ อัตรา airflow อยู่ที่ 79 CFM นะครับ แล้วก็มีอายุการทำงานอยู่ที่ราวๆ 80,000 ชั่วโมง การรับประกันถึง 5 ปีเลยครับ และพัดลมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมว่ามันน่าจะนำมาใช้กับ CPU ได้โดยตรงเลยนะ กับ FT9 นะครับหรือว่า FT9 แล้วก็ FT12 Slim นะครับ ซึ่งออกแบบมาให้มีความบางเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ให้การติดตั้งเข้ากับอุปกรณ์ได้ง่าย ไม่กินพื้นที่ด้วย อย่างเช่น ใช้กับชุด Heatsink CPU นะครับ มันจะได้ไม่ไปกินพื้นที่ของแรมเวลาที่คุณติดตั้งแรมนั่นเองนะฮะมันจะติดตั้งง่ายกว่าครับ รวมถึงใครนะครับที่เวลาใช้ชุดน้ำปิดนะคุณสังเกตได้เลย เวลาติดตั้งชุดน้ำปิดด้านบนเนี่ยมันจะไปดันพื้นที่ที่อยู่ด้านบนเมนบอร์ดนะครับขอบบนสุดเลยนะฮะตรงนี้ถ้าคุณใช้พัดลมนะครับที่มันมีความบางลงติดไปกับ radiator ที่อยู่ด้านบนตัวเคสนะมันจะทำได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ไม่เกะกะอีกด้วย ซึ่งถ้าเข้าไทยมาเนี่ยผมว่ารุ่นนี้น่าใช้นะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับใน FT9 แล้วก็ FT12 Slim นะครับนั่นก็คือตัวแสงไฟ LED นั่นเองนะครับซึ่งจะสว่างไสวในบริเวณตรงกลางของพัดลมนะครับพร้อมกับยางกันสะเทือนบริเวณทั้ง 4 มุมของพัดลมอีกด้วยครับโดยในรุ่น FT12 Slim นะครับจะให้ Airflow อยู่ที่ประมาณ 58.9 CFM นะครับแรงดันลมประมาณ 2.42 มิลลิเมตร H2O นะครับแต่จะมีเสียงรบกวนแค่ประมาณ 32.2 เดซิเบลเท่านั้นนะครับรวมไปถึงการรับประกันเนี่ยอยู่ที่ 3 ปีครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผู้ใช้ DeepCool เองนะครับแล้วก็ติดตามอยู่เขาอยากจะได้เห็นก็คือตัวนวัตกรรมใหม่นะครับแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะใส่เข้ามาในพัดลมนั่นเองอย่างเช่นหลายๆค่ายตอนนี้นะครับเขาไปใช้พัดลมที่เรียกว่า Daisy Fan นะฮะก็คือเป็น Daisy Chain ต่อกันนะครับพัดลมต่อกันโดยใช้แม่เหล็กนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรม ซึ่งมันจะไม่ต้องใช้สายไฟอะไรต่างๆ มากมายนะครับ ถ้าเข้ามาในเมืองไทยนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆ DeepCool เนี่ยต้อง happy แน่นอนครับ ชุดระบายความร้อนต่อมานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ในงานเหมือนกัน คนเข้ามาดูค่อนข้างเยอะ นั่นก็คือตัว Heatsink ที่เรียกว่า DeepCool Assassin 4S นั่นเองนะครับ และในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็ได้ผลตอบรับที่ดีนะครับกับ Heatsink รุ่นใหญ่ และมีความพรีเมียมแบบนี้ครับ โดยนักรีวิวต่างประเทศหลาย ๆ ค่ายนะครับเขาก็ยกให้เป็นแบบ King of Fan เลยนะฮะ คือค่อนข้างป๊อปในบรรดากลุ่ม Heatsink ลมในปัจจุบันนั่นเองครับ การันตีด้วยการคว้า Red Dot Award 2023 อีกด้วยนะ โดยพื้นฐานการทำงานจะเป็นแบบพัดลมเดียวนะครับ แล้วก็ติดตั้งอยู่ตรงกลางของ Heatsink เน้นพื้นที่ระบายความร้อนแล้วก็ครีบระบายอากาศขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันกับ Heatsink Tower ทั่วๆไปนะเขาใหญ่กว่าประมาณสัก 2 เท่าได้ แต่ยังสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะครับ อย่าง FT12 Slim ที่ผมบอกไปอันนี้เอามาติดเพิ่มเติมได้ครับ เพราะว่ามันค่อนข้างบางนั่นเอง โดยติดทั้งด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับ เพิ่มปริมาณลมในการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนั่นเองครับ โดยพัดลมจะเป็นแบบ Fluid Dynamic Bearing เช่นเดียวกันนะครับ Airflow สูงสุดประมาณ 58 CFM นะครับ ถือว่าเยอะมากนะ กับรอบทำงานสูงสุดอยู่ที่ 1,700 RPM ครับ เสียงรบกวนแค่ 29.3 เดซิเบลเท่านั้นเองนะฮะ เรียกว่าพอปิดฝาเคสก็แทบไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ โดยพื้นฐานของมอเตอร์แล้วแกนหลักภายในนะครับ ก็ยังคงมีความทนทานตามสไตล์ของ FT Fan นั่นเองนะครับ ซึ่งทาง DeepCool นะครับให้การรับประกันพัดลมอยู่ที่ 6 ปีเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัว Heatsink Assassin 4S รุ่นนี้นะครับมันยังสามารถรองรับ CPU ได้เกือบทุกซ็อกเก็ตเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือว่า AMD ก็ตามนะครับ LGA 1700 รุ่นใหม่ก็รองรับได้ หรือว่า AM5 ของทาง AMD ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ โดยที่ฟังก์ชันของ Assassin 4S นะครับมันยังเพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ นั่นก็คือตัวปุ่มสวิตช์ที่อยู่บนตัว Heatsink ครับ ตัวนี้จะใช้ในการปรับรอบพัดลมให้กับคุณครับ เลือกได้ว่าคุณจะใช้งานในโหมดใด ถ้าเล่นเกมหรือว่าทำงานหนักเนี่ยคุณสามารถเลือกเป็นแบบ Performance ได้ครับ แต่ถ้าอยากให้ลดเสียงรบกวนนะครับ ก็สามารถใช้โหมดที่เรียกว่า Whisper Mode ได้นะครับ พัดลมจะลดรอบลงมาเหลือเกือบ 0 RPM นะครับ เพื่อที่จะไม่มีเสียงรบกวนในการทำงานนั่นเองครับ แล้วการระบายความร้อนก็ดีด้วยนะครับ โดยที่ใช้พัดลมแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องของราคา เพราะก่อนหน้านี้ใน Assassin 4 เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาทครับ แต่ถ้าเป็น 4S ที่ใส่ฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามาใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ แต่ก็รอติดตามครับ เวลาที่ลงตลาดแล้วเดี๋ยวเราคงได้เห็นกันว่าราคาดีหรือเปล่าครับ พัดลมไปแล้ว heatsink ไปแล้ว ทีนี้เรามาดูเรื่องของเคสกันดีกว่านะครับ มันมีส่วนในการระบายความร้อนได้ดีเลยนะครับ อย่างเช่นเคสจาก DeepCool ในรุ่นนี้นะครับที่มาโชว์ใน CES 2024 เช่นกันนะครับ ในรุ่น CH360 ครับ มาพร้อมกับ ARGB หรือว่าเป็นพัดลม ARGB นั่นเองนะครับ เคสรุ่นนี้เอาใจคนที่อยากประกอบคอมใหม่แล้วก็อัปเกรดเปลี่ยนเคสไปในตัวด้วยนะครับ โดยซีรีส์นี้นะครับจะมีทั้ง CS 300 CS 500 ซีรีส์นะครับในบ้านเราเนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่นแล้วราคาดีด้วยนะครับแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองคือไอเนี่ยตัวเริ่มต้นนะฮะ มาพร้อมกับช่องระบายความร้อนให้ Airflow ที่ดีนะครับ พัดลมเคสก็มีมาในตัวแล้ว แถมมีกระจก temper แล้วก็ใส่ชุดน้ำได้อีกด้วยครับ และเคสคอมนะครับ CH360 ARGB ที่มาโชว์ในงาน CES 2024 ครั้งนี้ ถือว่าเป็นเคสรุ่นใหม่นะครับ ถอดดีไซน์มาจาก CH560 ที่มีขนาดใหญ่กว่านั่นเองนะครับเขานำมาลดสัดส่วนให้มันดูกระทัดรัดลงครับ เพื่อให้รองรับกับ Mini ITX แล้วก็ MATX ได้นะครับ แต่ยังคงรูปแบบของ Airflow ไว้เช่นเดิมนะครับ เพื่อให้การประกอบคอมตัวเล็กได้แต่การระบายอากาศได้ดีเหมือนเดิมนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับเขายังใส่หน้าจอ LED ขนาดเล็กมาอีกด้วยนะครับ ตรงนี้จะช่วยในการบอกการทำงานของ CPU แล้วก็กราฟิกการ์ดอีกด้วย อันนี้เท่ไม่เบาเลยนะครับ โดยเคสรุ่นใหม่นี้นะครับเขาจะมีพัดลมที่เป็นแบบ pre-install หรือว่าติดตั้งมาให้แล้วนะครับจำนวน 3 ตัวด้วยกันเป็นขนาด 120มิลลิเมตรนะครับติดด้านหน้าไว้ 2 ตัว ด้านหลังอีก 1 ตัวครับด้านหน้าดูดลมเข้า ด้านหลังเป่าลมออก โดยพื้นที่ด้านบนนะครับจะใช้สำหรับการติดตั้ง radiator ของชุดน้ำปิดแบบ 240มิลลิเมตรก็ได้อีกด้วยครับ ส่วนพื้นที่ภายในนะครับผมว่าค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ จากทีมงานที่เขาไปดูมานะครับเขาบอกว่ามันสามารถติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ได้เหมือนกับตัว PC ขนาดปกติเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Heatsink เนี่ยความสูงประมาณสัก 16.5 เซนติเมตรเนี่ยใส่ได้นะครับ ส่วนความยาวของการ์ดจอได้ที่ประมาณ 32 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้การ์ดจอระดับกลาง 2-3 พัดลมเนี่ยใส่ได้พอดีพอดีครับ การออกแบบภายในนะครับจะมีช่องระบายอากาศค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ โดยมีการเพิ่ม Airflow นะครับ พัดลม ARGB 120มิลลิเมตรจำนวน 2 ตัวครับ ดูดอากาศเข้า แล้วก็ด้านบนจะเป็นช่องลมเช่นเดียวกันนะครับ แต่เขาจะมีตัวกรองฝุ่นมาให้นะครับสำหรับใส่พัดลมหรือว่า radiator เพิ่มได้ panel ด้านข้างนะครับจะเป็นกระจก temper นั่นเอง แต่ที่พิเศษกว่าคือเป็นแบบแม่เหล็กนะฮะคุณไม่ต้องใช้ไขควงแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ต้องใช้น็อตสกรูในการไขด้วยนะครับ คือเวลาการเปิดจะปิดเนี่ยมันจะสะดวกทุกครั้งเลยครับ พื้นที่ว่างด้านหลังเคสนะครับสามารถเก็บสายได้สะดวกทีเดียวนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันจะไม่สามารถวางการ์ดจอในแบบแนวตั้งได้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ โดยปกติที่ตัวที่ขายอยู่นะครับเป็น CH360 Digital เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทครับ แต่พอขยับมาเป็น CH360 ARGB นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะปรับเพิ่มไหมนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของตัวพัดลมเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามา แต่เรื่องของราคาต้องมาดูอีกทีครับ และถ้าคุณยังนึกภาพไม่ออกว่าคุณจะใช้เคสแบบไหนดีในกรณีที่คุณใช้เมนบอร์ดแบบ Mini ITX นะครับ หรือว่าอยากประกอบ PC ไซส์มินิเนี่ย แล้วยังแหมเห็นเคสในปัจจุบันแล้วยังไม่โดนใจนะ ผมอยากจะให้มาดูรุ่นนี้ครับ กับ DeepCool CH160 แล้วก็ CH160 Digital นั่นเองครับเขาจะมาในรูปแบบของ small form factor นะครับ โดยที่เป็นแบบ Mini ITX วัสดุมีคุณภาพสูงนะครับ รูปลักษณ์ก็ดูพรีเมียม ทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านบนนะครับ มาพร้อมกับช่องระบายอากาศ แล้วก็มีตะแกรงกรองฝุ่นเป็นแบบแม่เหล็กติดมาให้อีกด้วยนะครับ ขาตั้งยกพื้นสูงประมาณ 2 เซนได้นะอันนี้ผมว่าค่อนข้างดีทีเดียว เพราะว่าคุณจะได้ Airflow จากด้านล่างด้วยครับ สามารถติดตั้งพัดลมขนาดใหญ่ 120มิลลิเมตรหรือ 140มิลลิเมตรก็ได้ครับ และที่ทำให้สะดุดตานะครับ นั่นก็คือหูหิ้วที่ทำให้คุณเคลื่อนย้ายได้สะดวกนั่นเองนะครับ พื้นที่ภายในนะครับดูค่อนข้างกระทัดรัด แต่ก็มีที่ว่างมากพอสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะยัดเข้าไปได้นะครับ โดยในงานนะครับมีการจับตัว Heatsink ที่เรียกว่า Assassin 4 นะครับ ตรงนี้ไซส์ big เลยนะ ยัดเข้าไปด้วย แต่เมนบอร์ดเนี่ยจะรองรับในแบบ Mini ITX เป็นหลักนะครับ และยังรองรับการ์ดจอในแบบ 3 สล็อตอีกด้วยนะฮะ ความยาวก็เป็นแบบ 2-3 พัดลมนะครับ แต่ต้องไม่ไซส์แบบเกิน 34 เซนติเมตรอะไรต่างๆ พวกนี้มันอาจจะยัดเข้าไปไม่ได้นะฮะ ส่วน power supply นะครับ คุณจะใช้ได้ทั้ง ATX แล้วก็ SFX อีกด้วยครับ ทีนี้เรามาเจาะในส่วนของ CH160 Digital กันบ้างครับ แม้จะเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ แต่รูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเขามาในแบบแนวตั้งครับทำให้ทิศทางการวางการ์ดจอจะคล้ายกับตัว Cooler Master Encore หรือว่า TT The Tower 200 นั่นเองนะฮะ แต่มันถูกย่อไซส์ลงมาให้เล็กกระทัดรัด เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีขนาดเล็กทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power supply เนี่ยคุณจะต้องใส่เป็น SFX Small Form Factor นั่นเองครับ Mainboard Mini ITX ครับ แต่ที่น่าสนใจนะครับ คุณสามารถติดตั้งการ์ดจอแบบ 2 หรือ 3 พัดลมได้ แต่ไม่ยาวไปกว่า 300มิลลิเมตรหรือว่า 30 เซนนั่นเองนะฮะ ส่วน Heat Sink นะครับ ตั้งในแบบ Tower ได้ไม่เกิน 172มิลลิเมตรครับ แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ DeepCool เองนะครับ เขาติดตั้งจอ LED มาบนเคสด้วยเลยนะครับ แต่เป็นคนละแบบกับ CH360 นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเลขดิจิตอลที่โชว์อยู่ด้านล่างนะครับ มันสามารถมอนิเตอร์ในส่วนของอุณหภูมิ การใช้พลังงาน CPU usage แล้วก็รอบพัดลมได้นะครับ อันนี้มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย ผมว่าตัวไฮไลท์ของ CS160 Digital รุ่นนี้นะครับ นอกจากดีไซน์ที่แปลกตามี LED บอกสถานะ ก็ยังช่วยประหยัดพื้นที่บนโต๊ะทำงานได้อีกด้วยนะครับ สมมุติว่าคุณมีพื้นที่บนโต๊ะใช้นะครับ ประมาณความยาว 1 เมตรเนี่ยไม่สามารถวางได้นะครับ เพราะมันกินที่นิดเดียวเอง หรือว่าถ้าใช้แบบ 120 เซนนะคุณก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ ส่วนในเรื่องของการวางตลาดนะถ้าผมไปไล่เช็คดูก็คาดว่าจะลงในช่วงกุมภาหรือว่ามีนาคม 2567 นี้นะครับ เรื่องของราคายังไม่เคาะออกมาครับ ได้พัดลมไปแล้ว heatsink ไปแล้ว เคสไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไฮไลท์อันนะกัน ถ้าสำหรับคนที่แบบอยากจะบอกลา heatsink แล้วไม่อยากได้แล้วก็อยากจะใช้ชุดน้ำปิดบ้างนะฮะ โดยการนำเสนอของทาง DeepCool นะครับ ผมว่าครั้งนี้ค่อนข้างพิเศษเลยเดียว เพราะว่าเขาเติมพวกฟีเจอร์อะไรต่างๆ เข้ามาในเรื่องของการระบายความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เช่นเดียวกับ aio ทั้ง 3 รุ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ครับ นั่นก็คือ Mystic 420 Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปในสายเลยนะ แล้วก็ Mystic 240 แล้วก็ Mystic 360 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของคนที่จะเริ่มต้นการใช้งานชุดน้ำปิด สิ่งหนึ่งที่ทั้ง 3 รุ่นมีคล้ายๆกัน นั่นก็คือการใส่หน้าจอแบบ IPS มาบนปั๊มน้ำนะครับ และยังปรับแต่งรูปแบบการแสดงผลได้ตามต้องการอีกด้วย เพียงแต่จะแตกต่างกันที่พื้นที่การแสดงผลเท่านั้นนะครับ ส่วนโครงสร้างและวัสดุแทบจะไม่ต่างกันเลย เรามาที่ Mystic 240 และ Mystic 360 กันก่อนสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็น aio ขนาดที่ต่างกันเท่านั้นนะครับ คือ 2 แล้วก็ 3 พัดลมนะครับ มาพร้อมกับตัวพัดลมที่เรียกว่า FT12 SE นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ Fluid Dynamic Bearing เช่นเดียวกันนะครับ เสียงรบกวนค่อนข้างน้อย แล้วก็มีความทนทานสูงนั่นเอง ท่อน้ำนะครับหุ้มสายถักมาอย่างแน่นหนา ตัวปั๊มเป็นแบบ Deep Cool ปั๊มในเจเนอเรชันที่ 4 แล้วนะครับ ซึ่งได้รับการปรับปรุงเรื่องของระบบการไหลเวียน ความทนทาน แล้วก็ตัวปั๊มน้ำที่ลดความร้อนได้ดีกว่าเดิมนั่นเองครับ และไฮไลท์ที่ผมเกริ่นไปก็คือการใส่จอแสดงผลขนาด 2.8 นิ้วมาให้ panel เป็นแบบ IPS นะครับ ให้ความคมชัดความละเอียดอยู่ที่ 640 คูณ 480 พิกเซลครับ สามารถตั้งการแสดงผลได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานะ CPU รูปภาพ แอนิเมชันนะครับ แล้วนอกจากนี้เขายังใส่ gyroscopic มาด้วยนะครับ ตรงนี้เวลาที่คุณวางปั๊มน้ำเอียงเรื่อยต่างๆเนี่ยมันภาพมันไม่ตรงนะฮะเวลามันมี panel แต่ตัวฟีเจอร์นี้นะครับ มันจะช่วยให้ภาพเนี่ยมองแล้วคุณตรงอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะจับเอาไว้ว่าตรงไหนจะเป็นองศาที่มันสามารถแสดงผลได้ถูกต้องที่สุดนั่นเองครับสำหรับ Mystic 240 และ Mystic 360 aio นะครับจะรองรับการทำงานร่วมกับ CPU ในซ็อกเก็ตปัจจุบันได้เกือบทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือว่า AMD ก็ตามนะครับ LGA 1700 หรือว่า AM5 ก็ตามนะครับ และอีกรุ่นหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงกันเลยนั่นก็คือ Mystic 420 Plus ครับ โดยจะเป็น Liquid Cooling ที่ออกแบบมาเพื่อ Workstation หรือกลุ่มคนที่ต้องการ Performance ในการระบายความร้อนที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่หนักหน่วง หรือว่าการใช้งานที่มีความต่อเนื่องนั่นเอง มาพร้อมปั๊มน้ำขนาดใหญ่ครับ ครอบคลุมการทำงานทุก CPU ทุก Socket เลยนะฮะ มาพร้อมกับพัดลมคุณภาพที่เป็น FT Series เช่นเดียวกันครับ แต่ไฮไลท์นะครับอยู่ที่ความอลังการของ Radiator ที่เขาใส่มาแบบ 420 มิลลิเมตรนะครับ เป็นพัดลม FT14 นะครับขนาด 140 มิลลิเมตรจำนวน 3 ตัวนึกภาพเอาแล้วกันนะใหญ่อลังการเลย จึงระบายความร้อนได้เร็วขึ้นนะครับ ให้ปริมาตรลมที่มากกว่าพัดลมเล็กๆทั่วไป แต่ยังคงควบคุมเรื่องของเสียงรบกวนได้ดีเหมือนเดิมครับและอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนั่นคือเขาติดตั้งจอแสดงผลขนาด 3.4 นิ้วมาบนตัวปั๊มขนาดใหญ่นะฮะตรงนี้จะใหญ่กว่าบนจอ Mystic 360 aio นะฮะ เพราะว่าอันนั้นแค่ 2.8 นิ้วเท่านั้น ความละเอียดเท่ากันนะครับ แต่ได้เรื่องของความสว่างสดใส แล้วก็สามารถรายงานสถานะของ CPU อุณหภูมิรอบพัดลม โดยที่มีหน่วยความจำมาในตัว 64 เมกะไบต์นะครับ เรียกว่าถ้าคุณต้องการชุดน้ำปิดชุดใหญ่พัดลมเย็นเสียงรบกวนน้อย มีจอในตัวเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้สนนราคาในต่างประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณ 179 เหรียญนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคนที่กำลังกลัวความร้อนในช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนะครับแล้วก็ยังไม่มี solution ในการระบายความร้อนที่ดี ผมแนะนำว่าลองไปดูอุปกรณ์ชุดระบายความร้อนจากทาง DeepCool นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีหลายอย่างครบถ้วนเลยเดียว ไม่ว่าจะเป็นพัดลม heatsink ชุดน้ำปิด หรือว่าเคสก็ตามนะครับ ตรงนี้ถ้าได้ยก solution มันก็น่าจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับยังไงก็ตามผมอยากจะให้ทุกท่านนะสามารถเล่นเกมแล้วทำงานในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ได้นะครับอย่างสบายใจแล้วก็ไม่ติดขัดอีกด้วยนะครับและถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NBS ด้วยพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ